ปกติ 1 ขวดของดรจู Advanced Serum ของเราคือ
สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องผมอีกแล้วครับ
1,290 บาทแม่จ๋าวันนี้บวกเพิ่มอีกแค่บาทเดียวหนูให้ฟรีไปอีกขวดใหญ่เลยค่ะ
ซึ่ง วันนี้ มีโรคระบาด
แต่แปลว่าหนูได้ 2 ขวดแบบนี้เลยนะคะโทรที่ 021146444 หรือว่า Line
ว่า โควิด มาระบาดในโลกของเรา ก็ต้องรักษาตัว
@dr45 อันนี้ย้ำจากพรีเซนเตอร์
เองให้มันดีๆหน่อยครับผมป่วยครับ
คนแรก
นี่
อยู่มา 10ปี
ผมก็ยังทำคลิปได้อยู่
แพทยืนยันว่าแพทไม่เคยทำโปรนี้
ซึ่งใครที่ยังไม่รู้เนี่ยว่าผมป่วยหรือยังเดี๋ยวผมจะให้ดูในข้อมูลมาครับผมกำลังคิดว่าเขาจะทำ
แม้แต่ในไลฟ์ของตัวเองก็ไม่มีแพทขายมากสุดนะ 1,450 ไม่มีนะ 1,291 บาทมีแค่วันนี้จริงๆ 1,291 บาท 2 ขวด 2 ขวดใหญ่แม่ 021146444 หรือว่า
นี่มาตั้งนานก็คือ สร้างโค้ดนั่นเองแต่ว่าผมยังไม่ได้สร้างครับ เพราะว่าคนขี้เกียจทำแต่ว่า
Line @dr45 หรือว่าสแกน QR code ก็ได้
ผมจะทำอ่ะ
แต่ทักไลน์มาจะง่ายกว่าเผื่อต้องการจะดูรีวิวเราส่งให้ได้ทันทีเลย
แต่ว่า มันก็ทำยากมาก แต่ใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมนะครับ
เฉพาะช่องทางนี้เท่านั้น
ในคลิปนี้ครับ
แม่และเฉพาะนี้ไม่ต้องมาตามในไลฟ์นะเพราะไม่มีโปรนี้จ้ะให้ขาย 1,890 จ้ะจบ
ก็ ไม่ต้องเสียใจไป พวกจะมี Skibidi นะครับแต่ว่าแกะแล้ว
ไลน์ at อะไรนะ ไลน์ @dr45 มี at sign แล้วก็ตามด้วย D แล้วก็ R แล้วก็ 4กับ 5 ค่ะจ้า
อันนี้แกะแล้วเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้ดูการ์ดเลยยังไม่ให้การ์ดครับ
ขอบคุณมากแม่พรีเซนเตอร์10ปีนี่ไม่
เพราะตอนนี้พวกนี้มันเป็นที่เลย
โปรจัดหนักโปรจัดหนักเอาวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันวันพรุ่งนี้ 10 โมงเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
เกิดมา มันคือ Skibidi
สวัสดีค่ะ
เนี่ย เห็นรูปไหม ผมเห็นชัดทีเดียวครับ อันนี้สองห่อ อันนี้คือห่ออะไรอันนี้คือห่อสีฟ้า เขาเอาว่าเขาห้ามให้เด็ก 3 ขวบมาเล่น
สนับสนุนโดยบัตร Smart Rapid รายปีจากธนาคารกรุงเทพ
แต่ผมจะให้ดูว่า
ตำรวจสภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเข้าไปตรวจสอบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พุ่งชนท้ายรถบรรทุก10 ล้อจนทำให้คนขี่วัย
Skibidi Toilet มีการ์ดเดิม
48 ปีเสียชีวิตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนสะพานข้ามคลองลำพูอำเภอบางบัวทองห่างจุดเกิดเหตุไปประมาณ500
โอเค งั้นเดี๋ยวมาลองห่อแรกก่อนนะครับเดี๋ยว
เมตรมีรถบรรทุกด้านท้ายมีชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์ติดอยู่คนขับรถบรรทุกบอกว่าจะขับไปส่งน้ำตาลที่เขตสะพานสูงได้ยินเสียงดังจากด้านท้ายคิดว่ายางระเบิดแต่ลงมาพบว่ามีรถจักรยานยนต์มาชนท้ายจนคนขี่เสียชีวิตห่างกันไปไม่ถึง5 นาทีเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนรถจักรยานยนต์พุ่งชนท้ายรถกระบะที่ชะลอและเบี่ยงหลบเหตุการณ์แรกทำให้คนขี่และคนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บทั้งคู่กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลซึ่งตำรวจจะได้สอบปากคำคนขับรถบรรทุกและตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
กลับมาแล้วครับ กรรไกร ตัด จะให้ดู จะเอาออกมาไปแรกกันก่อน อันนี้คือ Skibidi เฮ้ยได้ตัวนี้ทุกคน น่ารัก เป็น Skibidi ธรรมดา เรามาดูไปสองกันเลย
และนี่คือ Express News ค่ะ
ดูว่าวันนี้จะได้การ์ดอะไรบ้าง Skibidi Toilet เหมือนเดิม
ถ้ารังแคกลับมาบ่อยๆไม่ต้องทน
TV Woman
คิดค้นโดยผู้เชี่ยวชาญ ด้านหนังศีรษะด้วยเทคโนโลยีที่ขจัดรังแคที่ดีที่สุดของเคลียร์และซุปเปอร์วิตามิน
TV Woman ทุกเลยแต่ว่าผมไม่ชอบ นั่งชักโครกด้วย
ช่วยปกป้องจากรังแคมั่นใจ
ใบสอง
100% เจเนเรชั่นใหม่
ต้องอยู่ข้ามข้าม
แม่ทุ่มเทพร้อมมอบประสบการณ์ทุกอย่างที่ดีอย่างต่อเนื่องใหม่เอนฟาโกเอ็มฟินทัส3สูตรเฉพาะที่มีแลคโตเฟอรินจากนมโคคุณค่าที่แม่เลือกสรร
มาดูใบที่สาม
ใหม่เอนฟาโกเอ็มฟินทัส 3ที่มีแลคโตเฟอรินจากนมโค
Skibidi Toilet ใบที่สี่ TV Woman เหมือนเดิม ไม่แต่ TV Woman ทั้งนั้นเลยอ่ะ เอาแกะออกมาแล้ว เดี๋ยวเอาออกมาก่อน ทีวีวูแมนกับทีวีแมน แต่ว่ามันทะลึ่งเกินไป อันนี้ก็อะไรอะ ทีวีวูแมนเหมือนเดิม คาเมล่าแมน คาเมล่าแมนก็ต้องอยู่ฝั่งของทีวีวูแมนแล้วทีวีแมนก็ต้องอยู่ฝั่งของคาเมล่าแมน ฝั่งทีวีวูแมนก็ต้องอยู่ตรงนี้ การ์ดทีวีการ์ดพวกคาเมล่าแมนก็จะได้แบบนี้เลยแล้วก็การ์ดสกีบิดี้ก็ได้ใบเดียว ก็เอามาต่อด้านหลังด้วย แต่ว่ารูปด้านหลังมันจะมีจีแมนด้วย
สนับสนุนโดยยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอนช่วยฟื้นตัวยาดมคู่ใจจากบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัด
ไม่บอกชื่อให้ครับ ตัวนี้แรงน้อยกว่า มาดูปะ
TCL Excellence อัปเกรดก้าวสู่ปีที่ 19 อย่างยิ่งใหญ่แคมเปญใหญ่ถึง
แล้วก็ข้างในนี้ก็จะไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย
31 ธันวาคม 2566 เราได้10 บาทลุ้นล้านแจกมอเตอร์ไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือนวันนี้ถึง
โอ้ยปวดหัวมากเกินเดี๋ยว
8 ธันวาคม 2566 พาลซ่า Long Life Go Plus น้ำมันเครื่องสำหรับรถดีเซลที่ติดตั้งระบบ EGR
ซึ่ง มาดูใบที่สองกันเลยแต่ว่าใบที่สองไม่แกะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข่าวเที่ยงไทยรัฐมาแล้วนะฮะ
เดี๋ยวค่อยค้าหน้าแล้วกันนะครับ
11 นาฬิกาจนถึงบ่ายโมงครึ่งอย่าเปลี่ยนช่องนะฮะรับชมข่าวสารกับเรานะครับ
และก็การ์ดพวกนี้เนี่ย
ใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมคุยข่าวกันเข้ามาด้วยนะคะทางไลฟ์ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า
ผมจะเก็บไว้ให้พี่เล่นแต่ว่าไม่ทันแล้วแม่ผมให้เลย
YouTube ทักกันเข้ามาฝากกดแชร์ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเอาไปเก็บกันนะครับ
เดี๋ยววันนี้
ไลฟ์เหรอช่วงพิเศษ
เดี๋ยวเราจะมากินอาหารให้ดูเลย
กินอะไรอ่ะ
กินอะไรเนี่ยต้องรอชมกันนะฮะในช่วงพักเบรกของไลฟ์นะครับแต่คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์แรกนี้ก่อนนะฮะผู้ชายคนหนึ่งโอ้โห
มาแล้วครับ
ล่อนจ้อนไม่ใส่อะไรเลยแล้วก็วิ่งล่อนไปทั่วท้องถนนเลยปรากฏว่าชาวบ้านเนี่ยเขาจะตามมาควบคุมตัว
ตรง เดี๋ยวเอาไปชุบก่อนนะครับ
เพราะถ้าล่อนจ้อนแบบนี้ไม่ไหวแล้วสักพักเขาไปยืนอยู่ตรงเสาไฟฟ้าตุ้มเขาพูดแบบนี้แล้วเขาไปทำอะไรกับเสาไฟคุณผู้ชมไปดูกันนะฮะ
ซึ่งมาดูอันที่สองกันเลยอันนี้เอาไว้แกะคาหน้าแล้วกันนะครับ แต่ว่ารูปทรงมันจะเป็นแบบ Big Speaker แล้วก็มี Titan Speaker มีคาเบล่าแล้วก็มีสี่เหลี่ยม ด้วยนะไม่ใช่จีแมนตัวจริง ถ้าจีแมนมันเป็นตัวจริงอ่ะบอกผมได้เลยนะ จีแมนใน EP ที่67 part 2อ่ะ รู้ว่ามันเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมช่วยบอกผมเลย นะ
โอ้โหวิ่งหนีออกมาจากตลาดนัดแล้ววิ่งล่อนจ้อนอยู่กลางถนนแบบนี้สักพักหนึ่งไปเกาะเสาไฟไปนั่งคล่อม
ซึ่งใครที่ อยากจะเอาอันนี้ ถ้าใครอยากเอาของสีฟ้าก็เชียร์ ได้กันเลยก็คือหนึ่ง
แล้วก็พูดว่าตุ้มไม่รู้ตุ้มอะไรนะคุณนะ
อันที่หนึ่งคือสีฟ้าคือไลท์
ใช่ฮะแล้วก็พูดบ้านเลขที่พูดชื่อที่อยู่อะไรของใครก็ไม่รู้นะฮะคุณผู้ชมฮะกว
อันที่สอง ก็เป็นอันนี้เป็นแบบก็คือคอมเมนต์
ที่
แต่ว่าผมต้องคอมเมนต์ในคลิปนี้
ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่จะสามารถควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ได้ครับ
สั้นๆ
โอ้โห
What the fuck
เหนื่อยกันเป็นแถวแถวคุณ
เออเล่นเล่นเล่น
คือชาวบ้านต้องช่วยกันกระจายกำลังเลยนะกระจายกำลังทั้งวิ่งทั้งเดินทั้งอะไรติดตามตัวผู้ชายคนนี้ไปนะฮะ
เป็น Skibidi แบบนี้เลยครับ
และจังหวะที่เขาอยู่ตรงโคนเสาไฟเขาคร่อมเสาไฟอยู่ชาวบ้านถามทำอะไรอ่ะผู้ชายคนนี้บอกตุ้มเป็นคนหมู่ 4ตำบลวังแสงอำเภอ
โอเค เจอกันครั้งหน้าครับบ๊ายบาย